อีกเหตุการณ์หนึ่งท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เองเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดการสูญเสียครับเนื่องจากว่าหนุ่มสาวเองเนี่ย ตอนเย็นๆค่ำๆนี่เองเขามีเจ็ตสกีเขาจะขี่เจ็ตสกีชมวิวนะฮะริมแม่น้ำนั่นเองซึ่งในเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเขาบอกว่าเขาขี่เจ็ตสกีไปกับแฟนสาวเข้าไปในช่วงค่ำๆพบค่ำนั่นเองตอนออกไปก็ขี่เจ็ตสกีเขาเป็นคนขับซึ่งชายคนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนขับส่วนแฟนสาวเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นคนซ้อนพอขับไปนะฮะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนขับเปลี่ยนสลับกันขับ พอแฟนสาวเขาขับในสักระยะหนึ่งแล้วเกิดเจ็ตสกีส่ายครับทำให้ ผู้ชายเนี่ยเองตกเจ็ตสกีครับแฟนสาวเขาก็พยายามที่ช่วยเหลือให้ขึ้นจากให้ขึ้นจากน้ำได้แต่ไม่สามารถที่ช่วยได้ก็ตะโกนให้คนมาช่วยเหลือครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ซับใหญ่ครับในเขตพื้นที่ ตำบลโคกโกอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะฮะคือเจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งก็พร้อมชุดประดาน้ำนะฮะเพื่อค้นหา นาย ณัฐวุฒินะฮะบุญมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบล นายากลัดนะฮะอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิซึ่งพลัดตกเรือเจ็ตสกีและสูญหายระหว่างขับเจ็ตสกีในอ่างเก็บน้ำห้วยทรายนั่นเองครับซึ่งการค้นหาผ่านไปหกชั่วโมงเองก็ยังไม่พบร่าง ผู้สูญหายนะครับซึ่งพ่อแม่เองก็ร้องไห้นะฮะ ก็สูญเสียลูกชายเนาะก็ใครก็ต้องร้องไห้นะฮะรอลุ้นว่าจะได้พบลูกชายโดยเร็วนั่นเองครับ แล้วเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาชุดกู้ภัยก็หยุดค้นหาชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่านายธนวุฒิเนี่ยเองเนี่ยน่าจะโผล่ขึ้นมาช่วงเช้าในวันนี้แล้วก็จะมีการค้นหาต่อไปนั่นเองเดี๋ยวลองไปฟังเสียงนะครับแฟนสาวคือนางสิริพรชูบุญนิดหนึ่งครับที่เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
คลื่นมันก็แบบสะบัดสะบัดน้อง
หันหน้าไปทางไหนตอนนั้นเจ็ตสกีหันหน้าไปทางไหน
ทาง
มาทางนี้ครับ
ไปทางที่ตะวันตก
ทางทางเนี้ย
ทางนี้ครับทางนี้
หันมาทางนี้ มาทางนี้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่มันเป็นอย่าง
ไม่แน่ใจนะประมาณซ้ายกำลังจะเลี้ยวซ้าย
ประมาณซ้าย มันล้มเลยใช่ไหม
โค้งซ้าย
มันไม่ล้มค่ะก็คือหนูขับแล้วมันพอมันสะบัดปุ๊บน้องก็ตกเลยหนูก็ใช่
ตกเลย มันเร็วมากเลยหรือยังไงถึงจะตก
เครื่องมันแรงมากครับ
เครื่องแรง
ครับถ้ากด
กระชาก
กดนิดนึงเนี่ยมันจะ
แล้ว
หงายหลังนะ
ข้องใจตรงที่ว่าเขาอายุขนาดนี้ทำไมตกน้ำมัน
อะไรนะคะ
ทำไมเขายังอายุขนาดนี้ทำไมตกน้ำเขาว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
เขาว่ายอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นเขาล้าด้วยมั้งเขาพยายามแบบตีน้ำแล้วหนูก็พยายามจะดึงไปช่วยพอ
เขาใส่
พอเขาบอกว่าไม่ไหวหนูก็กระโดดลงเลยแต่ว่าคือเข้าใจไหมคะแบบ หนูก็ไม่ไหวเหมือนกันเขา พอหนูไปถึงตัวเขาเขากดหนูแล้วแบบเจ็ตสกีมันก็หักออกไปหนูก็เลยบอกเดี๋ยวไปดึงเจ็ตสกีกลับมาให้น้องประมาณเนี้ย
อืมเราตอนนั้นเราเราทิ้งเคสเจ็ตสกีแล้วเนาะ
มันไหลไปกับน้ำอะค่ะ
อืมอืม ไหลไปกับน้ำ เราก็โดดลงจากเจ็ตสกีมาช่วยเขา
ใช่หนูหนูลงตอนแรกหนูพยายามจะหันเจ็ตสกีกลับ
อืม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 เข้าใจเข้าใจ
<laughs>
อ่าโอเค
มันจะประมาณตรงข้ามกับบ้านเลยแค่เยื้องไปทางขวานี่จากทางบ้านนะคะ
สมมติว่า บ้านออกมาตรงนี้
ค่ะประมาณ
ประมาณห้าร้อยเมตร
ใช่
ไฟ
อ่าบ้านนะ บ้าน ห้าร้อยเมตร อ่าตรงไปมันมีอะไรที่สังเกตง่ายมีไหม
ตรงจากตรงนี้เหรอคะ
ใช่ถ้าเรามองออกไปทางนี้เลย
คิดว่า
ไหนในทิศทางนี้ถูกต้องไหม
คิดว่าประมาณเยื้องบ้านไปนี่แต่ประมาณเกือบตรงอะค่ะแต่ว่า
อ่า
นี่ฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนิดนึงฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะลงน้ำลักษณะแบบนี้เองโดยเฉพาะขี่เจ็ตสกีเนี่ยก็ต้องสวม เสื้อชูชีพครับซึ่งบุคคลทั้งสองคนเนี่ยที่เขาไปลงเล่นเจ็ตสกีในครั้งนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้สวมเสื้อชูชีพครับอย่าประมาทนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่างเก็บน้ำเองเนี่ยก็มีความลึกนะไม่ว่าอาบน้ำอะไรก็แล้วแต่นะฮะน้ำคลองน้ำอ่างเก็บน้ำอะไรต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดพลัดตกลงไปแล้วเนี่ยเอาตัวไม่รอดแน่นอนนะครับต้องสวมเสื้อชูชีพครับจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับทีนี้เหตุการณ์ก็ตกน้ำด้วยเช่นกันครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกรณีที่เด็กชายวัยแค่แปดขวบนะเพิ่งพูดกับยายอยู่เลยนะฮะหยอกล้อกันเล่นตอนกลางคืนบอกว่ายายถ้าหนูโตขึ้นเนี่ยอายุยี่สิบเองเนี่ยหนูจะบวชให้คุณยายนะซึ่ง ตาซึ่งยายกับหลานเนี่ยอยู่กันด้วยกันแค่สองคนครับเพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ยแยกทางกันนะฮะต่างคนต่างมีครอบครัวยายกับหลานเนี่ยก็เลยต้องอยู่ด้วยกันส่วนคุณยายเนี่ยก็จะมีอาชีพไปกอกถ่านเพื่อจะหาเงินเนี่ยมาเลี้ยงชีพมาเลี้ยงดูในส่วนของหลานก็คุยกันมีความสุขนะถึงแม้ มีมีความยากจนแต่ก็มีความสุขที่ที่ได้อยู่แบบจนๆแล้วก็มีความสุขที่อยู่กับหลานของเขาเขาก็ยิ้มทุกวันเขาบอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอายุยี่สิบปีแล้วเนี่ยหลานเขาจะบวชให้แต่เหตุการณ์ก็ไม่เป็นอย่างที่ฝันนะครับเพราะว่าหลังจากที่คุณยายเองเนี่ยไปกอกถ่านตามปกติแล้วแล้วก็เอาหลานไปด้วย แต่หลานเนี่ยเองเนี่ยกลับไปพลัดตกน้ำครับซึ่งก่อนหน้านี้เองหลานเองเนี่ยก็เคยไป เล่นน้ำกับคุณลุงนะไปนั่งเล่นกับคุณลุง นะบ่อบ่อนี้แหละท่านผู้ชมครับนี่แหละเขาหลานเขาเองเนี่ย ปกติยายก็ไปกอกถ่านแต่หลานเนี่ยไปเล่นน้ำกับคุณลุงก่อนหน้านี้คุณลุงพาหลานเนี่ยไปดูรถแมคโครแล้วก็พาหลานเนี่ยไปอาบน้ำในสระดังกล่าวแต่พอกลับมาแล้ว ลุงเองก็กลับมานั่งรอนอนที่กระท่อม พอมานั่งรอที่กระท่อมเองเนี่ยก็หลานเนี่ยก็ไม่รู้ไปตอนไหนเพราะว่าลุงเผลอหลับ หลานนี่เองอ่ะอาจไปแอบไปเล่นน้ำครับระหว่างที่ยายกำลังนั่งกอกถ่านอยู่นั่นเองเนี่ย ยายรู้สึกว่ามีลมพัดมาแรงๆเฮ้ยก็เลยรู้สึกขนลุก ก็เลยถามเรียกชื่อหลานหลานอยู่ไหน ก็เลยไปหาหลานอยู่ที่กระท่อม ปลายนากับคุณลุงนะฮะก็บอกว่าเฮ้ยไม่เจอหลานนะไม่รู้ไปไหนแล้วก็วิ่งไปดูที่สระพบเสื้อผ้าของหลานครับกองอยู่ริมสระเองเนี่ยคุณลุงเองก็รีบกระโดดลงน้ำเลยครับไปงมหลานขึ้นมาครับเจ้าที่กู้ภัยก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีในการช่วยเหลือชีวิตแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตหลานคนนี้ได้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณยายด้วยครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านหินกองตำบลคูเมืองอำเภอเมืองจังหวัด บุรีรัมย์นั่นเองครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของยายเขานิดนึงครับว่าหัวอกของเขาเสียใจมากน้อยแค่ไหนครับที่หลานเขาต้องเสียไปขนาดนี้ครับ
ไปดีไปงามตัวเนาะ ยายคือฮอดยายเด้อว่าสิบวชให้ยายก็บ่ได้บวช คันอีแม่ตายเขาสิบวชให้ดอกว่าซั่นว่า
อืม
จะตายก่อนจ้อย <laughs> ไปดีไปงามเด้อลูกเอ้ย
สงสารสงสารหลานไหมยาย
เฮ้ยคักกว่าลูกอีก
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เองช่วงหน้าร้อนนะฮะเด็กเองเนี่ยก็เกิดว่าเคยเล่นน้ำแล้วเนี่ยก็คงอยากจะไปเล่นน้ำแหละนะฮะถ้าเกิดว่าจะพาลูกๆหลานๆไปก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะปกติแล้วหน้าร้อนแบบนี้แหละจะมีข่าวเด็กเสียชีวิตประจำเลยในการลงเล่นน้ำนี่แหละฮะซึ่งนายสุวรรณจันทร์ศรีดีเนี่ยอายุห้าสิบห้าปีเพื่อนบ้านเนี่ยที่เรียกว่าลุงเนี่ยที่พาหลานไปเล่นน้ำเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณลุงกับคุณยายศรีจันทร์อีกรอบนึงแล้วกันนะฮะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรจากปากของเขาครับ
เขาก็ทำงานอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แล้วผมก็ ขึ้นไปนอนบนต้นเปบงเป
อืม
ตรงกระท่อม
อืม
แล้วให้หลานเล่นอยู่ข้างล่าง พอนี้ผมก็หลับไป นี่ยายแกไม่เห็นหลานนานเขาก็เรียกหาเนาะ
อืม
ผมก็ไม่รู้นึกว่าไปกับลุงเขาเขาบอกว่าผมบอกเขา ทีนี้ยายเขาไปเห็นเสื้อผ้าเขากองอยู่ ข้างบ่อ
อืม
แล้วยายเขามาเรียก
เห็นเห็นเห็นว่าก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยน้าพา
ตอนเช้านั่นพาไปอาบครั้งหนึ่งแล้ว
อืมน้องเขาบอกว่าร้อนหรือว่าไงครับ
อืมก็ไม่บอกนะ
หรือพาไปอาบเอง
เออก็ไปเดินตามกันไป
อืม
เขาก็เล่นอยู่กับตาเขานั่นล่ะกับตาตาวันเขานั่นล่ะ
อืม อืม
อันคนที่ไปกอกทานให้น่ะนะ
อืม
ป้าพาไปเบิ่งแม่โคเบิ่งแม่โคกลับมาก็สิพาหลานมาอาบน้ำ
อืม
อาบน้ำแล้วก็ผู้ตาก็ขึ้นอู้ผู้หลานก็ เล่นจุดใต้อย่างเสียเล่นแม่โคเล่นน่ะนะ
อ๋อ
มันก็สิฮ้อนอีกมันก็สิไปอาบน้ำมงตามพาไปอาบตัว
อ๋อคือ
น้ำตามันสั่นน่ะ
อ๋อ
เอาใจอันหลานดีเอามันเล่นอยู่นี่ตัวบัก จิตหมันเราไปแล้ววะจิตหมันใจเขาไปจับไม่ผู้น่ะสนุกแลนเลยเฉลี่ยผู้ใหญ่ปะเนี่ยไปกับสาวน้ำกับซ้ำนี่เนาะเนี่ยซ้ำเห็นนั่น
อืม อืม
เห็นแต่อันส่งกับเสียกองเอาเนาะ ตายแล้วบัดนั้นเอิ้นหมู่เพิ่นอยู่กระท่อมใกล้ๆกันเลยแล้วนะ
คือน้องก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ลงไป
ลงไป
ครับก็ขอแสดงความเสียใจนะกับครอบครัวด้วยนะครับผมที่สูญเสียคุณหลานไปนะครับตอนนี้คุณยายก็ต้องอยู่ด้วยลำพังด้วยคนเดียวนั่นเองครับอนาคตที่จะได้หลานจะได้บวชให้ก็คงไม่มีแล้วนะฮะ ทีนี้ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดจากว่า ไปแย่งไปแยกควายที่มันทะเลาะกันซึ่งควายเองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นควายพ่อพันธุ์มีการซื้อมานะสองตัวซึ่งพูดง่ายว่าสองตัวนี้อยู่ร่วมกันไม่ได้อะว่าไงก็มีการกระทบกระทั่งกันก็เลยมีการทะเลาะกันทีนี้เจ้าของเองเนี่ยก็เลยไปจับแยก คุณแม่จูงไปอีกตัวหนึ่งนะฮะส่วนคุณลูกก็จูงไปตัวหนึ่งระหว่างที่จูงควายไปเนี่ยฮะเหมือนกับควายเองมันทะเลาะกันอยู่มันมีอารมณ์ค้างครับมันก็เลยขวิดนะฮะขวิดลูกชายเขาครับ ขวิดตรงไหนไม่ขวิดนะฮะแต่ไปขวิดเจ้าโลกครับแต่ยังโชคดีฮะที่กู้ภัยสาวนะฮะเร่งช่วยเหลือได้ทันครับไปดูภาพเหตุการณ์อะไรกันนะฮะ ครับเหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นนะครับกรณีที่มีควายนะทะเลาะกันสองตัวนะฮะเจ้าของคือวัยสี่สิบปีนี่แหละเข้าไปแยกนะฮะไม่ให้ควายขวิดกันหนึ่งในนั้นนะฮะเกิดอารมณ์ค้างครับท่านผู้ชมครับ เข้าขวิดเจ้าของนะฮะโดนไข่แตกอ่าโดนไข่แตกนะฮะแล้วก็หน้าอกช้ำกู้ภัยสาวนะฮะก็เข้าช่วยเหลืออย่างระมัดระวังนะฮะก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลนะเผยว่าควายพ่อพันธุ์นะเพิ่งซื้อมาได้ เพิ่มอีกแค่ไม่กี่ไม่กี่วันเองนะฮะ เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นนะฮะกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเนี่ยรับแจ้งว่ามีคนถูกควายทำร้ายได้รับบาดเจ็บนะฮะก็เร่งเข้าไปนะฮะซึ่งก็บอกว่าที่อวัยวะเพศของเขาฉีกขาดนะครับแล้วก็ขี้ขาก็ฉีกขาดนะครับก็เป็นนายจักรพันธ์ ค้อคล้ายกลางนะฮะอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของควายที่ถูกขวิดนั่นเองนะฮะ ซึ่งอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนอนขอความช่วยเหลือนะฮะ ห่างไปประมาณสามสิบเมตรเองก็พบสภาพนะฮะ แผลฉีกขาดนะครับ ที่โคนขานะอวัยวะเพศนั่นเองครับซึ่งก็ห่างจากคอกควายไม่ไกลนะฮะซึ่งส่วนควายที่ถูกขวิดเองก็จะมีคราบเลือดติดอยู่ที่เขาติดอยู่ที่หน้าติดอยู่ที่ตานะฮะกู้ภัยก็ต้องช่วยปฐมพยาบาลอย่างระมัดระวังนะก่อนจะนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนั่นเองครับ อ่ะทีนี้ลองไปฟังเสียงของคุณแม่เขานิดนึงนะฮะแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ค่อยตามมา
กำลังจะเก็บควายเข้าคอกใช่ไหมคะ
เนี่ยกำลังจูงมากลับมา
กำลังไปเอาเอามันมาเข้าคอก
จูงตัวหนึ่งมาก่อนแล้วมันชนกันแล้วที่จับแยกกันมาน่ะ
อ๋อควายมันชนกันอยู่ใช่ไหมคะ
เออ ทีนี้มันจูงตัวหลังมานี่มัน มันกำลังมัวแล้วมั้งหันมาชนเจ้าของนี่
มันกำลังมัวแหละติดพันน่ะ
นี่ติดพันเลย เสียงมันโด่งว่าแต่คนงาน
เหมือนมันกำลังยังไม่หายโมโหอย่างนั้นใช่ไหมคะเป็นตัวผู้ทั้งคู่ไหมคะควาย
นี่ ตัวผู้ทั้งคู่ค่อยโกรธทั้งคู่
พูดทั้งคู่เลย
แล้วทำไมเองหรือว่ามันมีอะไรมันถึง
ไอ้มันชนกันมันกระแทกจูงตามหลังมันกระแทกกันมันชนกันนะทีนี้มันตัวหนามันเครียดมันหันไปสู่กัน
มันมันจะ
อ๋อ
นี่
ก็เลยดึงตัวหน้ากลับเข้าคอกทัน
ถูกคนเอง
ตัวหนาจูงมาก่อน
ค่ะ
ที่มันจูงตามหลังมาที่มันหันไปสู่เจ้าของนี่ที่
ค่ะ
อกเน้นนะอกด้วย
แน่นหน้าอก
ใส่หัวมันน่ะหยิกโขกน่ะ
ว่ามันว่าฟินลอยเลยน่ะมึง
แล้วก็นี่ตำขาตำแข้งนี่
ตัวนี้มันมันถูกกันดีไหมคะโดยปกติ
มันไม่ถูกกันไม่ค่อยถูกกันหรอกควายซื้อมาใหม่
มันมันซื้อมาจากแยกที่กันไง
อ๋อเป็นควาย
แยกนี่เออนี่
คนละที่ใช่ไหมคะ แล้วซื้อมานานหรือยังคะสองตัวนี้
ซื้อมาได้จากอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ซื้อไอ้ตัวนั้นตัวเก่า
ตัวเก่าที่อยู่กับเรามันก่อนแล้ว
มานี่
แล้วตัวที่ขวิดเจ้าของเนี่ยเพิ่งมาอาทิตย์เดียว
ที่ชน
ตัวใหม่ตัวเก่า
ตัวเก่าเนี่ยตัวใหม่เขา
ตัวเก่า
อ๋อตัวใหม่เนี่ยเอามาจูงเข้าคอกได้แล้วแต่ตัวเก่าโมโหตัวใหม่
นี่
ก็เลยขวิดเจ้าของใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่
แล้วปกตินิสัยตัวเก่าเป็นยังไงคะดุไหมคะ
มัน มันเชิงกี่เอาคนละแหละมันเชิงโยกชอบโยกชอบ
โอเคนะฮะก็คงจะเจ็บน่าดูนะฮะเพราะว่าโดนตรงไข่ขนาดเราโดนเตะยังเจ็บขนาดนั้นนะฮะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะแต่ยังโชคดีฮะที่มีกู้ภัยสาวมาช่วยไว้ทันนะครับ ทีนี้เราไปดูเหตุการณ์เนี่ยฮะเขาเรียกว่าเตือนภัยค่ะที่วัดศรีเมืองแผงขายติดป้ายไว้ศุกร์ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาบอกว่าติดป้ายว่าสองวันศุกร์สองวันศุกร์คือวันเนี้ยคือวันศุกร์นะฮะ เนี่ยไปดูคลิปภาพเสียงก่อนแล้วกันนะฮะนะฮะ
เขาอยู่ว่าจะไปกินเขาบอก
แล้วเขาบอกว่าเขาผมบอกว่าเอาไปกิน
จะให้เขาผ่าให้
ใครเป็นคนผ่า
เออ ไม่มี
แล้วไม่มี
หนูถาม
มีด
มีด
ว่าใครเป็นคนผ่า
ผ่าเอง
ใครเป็นคนเลือก
ขายเอง อ่าแล้วแล้วจะมาหาประเด็นตรงนี้ทำเพื่อ
ใครเป็นคนเลือก
เพื่ออะไร
ใช่
ผมเอาทุเรียนที่สุก
ใช่ เขียนป้ายขึ้น
ถ้า
เอาถ่ายดิถ่าย
ถ้าถ้า
ไว้สุก
ดิต่อเออถ่ายดิ
สมมติว่าน้องเขาเป็นคนเลือกก็คืออันนี้ให้
ไม่ต้องขายเลย
แต่น้องไม่ได้เป็นคนเลือกถูกไหม
พี่เป็นคนพูดไหม
พี่หนูฟังนะหนูก็อธิบายแล้วเดี๋ยวพี่ฟังหนูก่อนหนูว่ากำลังเคาะสุกใช่ไหมหนูบอกว่าถุงนี้สุกแล้วทีนี้พี่ผู้ชายถือไม้ปุ๊บ
ว่าทุเรียนสุก เออ เออ
แล้วคือเขาเอาตะกร้าเขาบอกเอาตะกร้ามาให้เลือก
นี่เขาว่า อ่าเขาว่าสุก
ใช่
พี่เข้าใจไหมว่า
เราก็ต้องเลือก
สุกเนี่ยมันคือสุกวันสองวันคือกินได้
อ่าใช่สุก
ไม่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 เกี่ยวเพราะตอนซื้อก็บอกว่าจะกินเลย
ไม่ไม่ไม่ อ่าเขาบอกแล้วว่าจะ
แล้วจะให้เขาแกะให้
กินเลยใช่
จะให้เขาผ่าให้
ใครเป็นคนเลือกใครเป็นคนเลือกทุเรียน
มันไม่เกี่ยวพี่ มันไม่เกี่ยวไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
ใครเป็นคนเลือก
พี่ไม่ต้องมามาบอกว่าใครเป็นคนเลือกพี่ก็จะโยนหาคนนั้นว่าคนนั้นคนเลือกเอง
ถูกต้อง
แต่ผมก็ไม่ทราบผมไม่เคยขายพี่ผมก็เคยขาย
ใช่
แล้วใครเป็นคนเลือก
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขามาซื้อจริงๆเขาซื้อหนึ่งลูกในราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับบอกว่าซื้อแล้วจะปอกเลยแต่แม่ค้าบอกว่าไม่มีมีดเขาบอกไม่เป็นไรไปซื้อมีดมาปอกก็ได้แต่พอไปซื้อมีดมาปอกแล้วมาปอกแล้วปรากฏว่ามันเป็นแบบนี้นะฮะแม่ค้าก็โวยว่าเอ้า ก็คุณเป็นคนเลือกเองนี่เอ้าก็คุณบอกว่าติดป้ายว่าสุกอ่ะเออไอ้นี่ก็บอกว่าอีกสุกอีกสองวันสุกวันนี้คือวันศุกร์นะฮะ ก็เขาซื้อวันพุธนะฮะมันก็เลยไม่สุกนะฮะนี่ก็ฝากเตือนนิดนึงครับสำหรับคนที่ไปซื้อทุเรียนเองเนี่ยก็ดูให้ดีๆนิดนึงถ้าเกิดว่าคนไม่มีความเชี่ยวชาญจริงๆแล้วไปดูเนี่ยก็จะเจอลักษณะแบบนี้แต่ที่จริงแล้วที่วัดศรีเมืองเนี่ยเขาเป็นแหล่งขายทุเรียนนะวัดศรีเมืองอยู่ที่จังอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีผมก็เคยไปซื้อนะตรงนี้แต่ตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยผมให้คนที่ดูเป็นซื้อให้แต่ตอนที่ผมไปซื้อเองเนี่ยผมไม่กล้าซื้อครับถ้าดูไม่เป็นนะฮะต้องคนที่ดูเป็นนะฮะถึงจะกล้าซื้อได้นะฮะในส่วนของทุเรียน แห่งนี้นะฮะสำหรับวัดศรีเมืองนั่นเองครับก็ฝากเตือนนิดนึงนะฮะในการที่ซื้อทุเรียนก็ดูให้ดีๆนะฮะตกลงกันให้แน่ชัดก่อนก่อนที่จะซื้อนะฮะถ้าไม่ปอกให้ดูก็อย่าไปซื้อเลยดีกว่านะฮะอ่ะ